ตึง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 หมุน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 ที่หมามาสอนเร็ว
จึงจึงจึง บูช
หมุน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 ซักผ้าอ่ะหมุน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 
คุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม
สระผม
ลูกอมโบตันยาสีฟันคอเกต
อมโบ ตันยาสีฟันคอนเกตสบู่วิเศษวิเศษจริง
สบู่วิเศษวิเศษจริงๆ กระต่ายสวดมนต์จระเข้รูปหล่อ
ๆอ่า
ยังยิงยาวปักกระเป๋ายิงฉุบ
ยังปากกระเป๋ายิงฉุบ โอ้โหฮารุชนะ
น้องชนะ เก่งจังเว้ยเว้ย
เออโอเค
แค่แค่คนนี้
นี่เล่นกับน้องเนี่ย
แค่คนนี้เอาไปบ้านนะ
อยู่ที่บ้านเล่นน้องมันเขี้ยวระวังอ่ะ
เหรอคะ
เออ
เอออันนี้
เมื่อกี้เกือบกัด
อ๋อ
อ๋อเกือบกัดใช่ไหมนี่มัน
ไม่คุณแม่เขาบอกว่าเล่นกับน้องก็แรง
เหรอ
น้องยูเคเล่นกับน้องเลยใช่ปะ
อืม
เจ๊
เออ
ไม่เป็นไรเล่นไปเหอะไม่เป็นไรหรอกเด็ก
ไม่รู้เรื่องหรอก
ๆอืม
ไม่กลัวเขากลัวแบบเด็กเล่นแรงแล้วเดี๋ยวมันไอ้นี่ไง
อ๋อ
กระแทก